สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้น้าเกิ้นก็สิพามารีดน้ำอ้อยนะครับมาทดสอบเบิ่งว่า อ้อยยี่สิบลำนี่สิได้น้ำประมาณจักขวดนะครับ ขวดหนึ่งก็ สองร้อยห้าสิบซีซีนะครับ อ้อยก็ลำบ่ใหญ่นะครับอ้อยลำบ่ยาวนะครับ เป็นอ้อย ขอทีที่ ก็ค่าเฉลี่ยก็อยู่ประมาณลำละวานะครับ ยี่สิบลำนะครับ อันนี้คือขูดเปียกไว้เรียบร้อยนะครับ กรณีที่เราไปขายตามตลาดนัดขายริมทางนะครับ ที่เราบ่มีตาชั่งนะครับ เราก็ปริมาณนับลำเอานะครับ อันนี้คลิปนี้น้าเกิ้นก็สิ ทดสอบให้เบิ่งเลยนะครับ ว่ายี่สิบลำเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราทดสอบหน่อยหลายมันก็ค่าเฉลี่ยมันก็บ่ค่อยตรงปานใดนะครับ ว่าแต่ละมื้อ เราสิได้ จักลำไปขายนะครับ จั่งสิพอเพียงพอนะครับ ต่อลูกค้านะครับ นี่คือขูดเปียกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้สิบเจ็ดลำนะครับอีกสามลำยังบ่ทันแล้วนะครับ เดี๋ยวขูดเปียกแล้วก็เอาไปเบิ่งกันเลยนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง นี่นะครับอ้อยยี่สิบลำ บรรจุขวด สองร้อยห้าสิบซีซีนะครับ ได้สี่สิบขวดนะครับสี่สิบขวดเป็นสิบลิตรนะครับ สิบลิตรที่เหลืออันนี้เหลือนะครับที่ขวดนี่ได้ ประมาณสองลิตร สองลิตรสี่นะครับ สองลิตรสี่ สรุปแล้วอ้อยยี่สิบลำนี่ ได้น้ำประมาณ สิบสองลิตรเกือบสิบสามลิตรนะครับ พี่น้อง ตกไปลำหนึ่งก็ลิตรกว่านะครับ ขออภัยครับพี่น้องที่ว่าลำละลิตรกว่า เว้าผิดนะครับ ที่จริงได้ลำละหกร้อยห้าสิบซีซีนะครับ หกร้อยห้าสิบซีซีต่อลำนะครับ ก็ได้ประมาณ สองขวดกว่านะครับ สองขวดห้าร้อยนะครับ ครับจบคลิปครับพี่น้องสวัสดีครับ